สาวเต้างอยรอคอยอายเต้างอยรอคอยอายเต้างอยรอคอย
แต่น้องจงมาเรียนการปั่นน้ำสลัดกับพี่ซะ พี่รู้ว่าเราสั่งไปอ่ะเอาไปขายอ่ะมันไม่ขาดทุนหรอกพี่รู้แต่มันจะดีกว่าไหมถ้าหนูรู้วิธีการปั่นรู้วิธีการปั่นรู้วิธีการปั่นรู้วิธีการผลิตน้ำสลัดออกมาเพื่อที่หนูจะไม่ต้องมาจ่ายตังค์ให้พี่แบบนี้นะคะมันเป็นการลดต้นทุนให้กับตัวหนูด้วยปรากฏว่าเขามาเรียนเรียนไปหลักพันแต่เขาทำเงินเป็นหลักหมื่นนะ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 โอ้โหมันสุดยอดนะ นี่คือน้ำสต๊อกนะคะ ความเป็นต้มยำอะคุณความเป็นต้มยำแต่อยู่ในน้ำสลัดอะ